สำหรับคนที่อยากรู้ความแตกต่างของ vivo X แปดสิบ กับ X แปดสิบ Pro ตัวไหนน่าสนใจกว่ากันวะ สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า vivo นะครับเจ้า vivo X แปดสิบ Series เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leaks นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็ กลับมาย้อนเรื่องนี้ครับต้องขอบคุณทาง Gizmo China นะครับเขามีการเปิดเผยมาว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวสเปคนะครับของเจ้าตัว vivo X แปดสิบ Series เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับข้อมูลที่เราสามารถ confirm ได้เนี่ยครับก็คือเจ้าตัว vivo X แปดสิบ เนี่ยจะเปิดตัวในช่วงของปลายเดือนนี้แล้ว ปลายเดือนเมษาโดยที่โมเดลที่จะเปิดตัวนะครับก็จะมี vivo X แปดสิบ vivo X แปดสิบ Pro แล้วก็ vivo X แปดสิบ Pro Plus นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามองมาที่ในไทยนะครับย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเจ้าตัวโมเดลที่น่าจะเปิดตัวจริงๆเนี่ยก็คือเจ้าตัว X แปดสิบ กับ X แปดสิบ Pro ดูความเหมือนและความแตกต่างกันนะครับเริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มต้นที่หน้าจอนะครับหน้าจอขนาดเท่ากันอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับเป็นจอแบบ Curved Screen ทั้งคู่ โอ้โหแต่สิ่งที่แตกต่างคือความละเอียดของมันนะครับเจ้าตัว X แปดสิบ เนี่ยจะอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นะครับแต่ว่าเจ้าตัว X แปดสิบ Pro เนี่ยจะอยู่ที่ ทู เค หรือว่าจอแบบ Quad เอช ดี Plus รองรับ แอล ที พี โอ ด้วยนะครับทั้งสองตัวนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าเจ้าตัว High Refresh Rate เนี่ยเท่ากันแน่นอนเท่ากันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ refresh rate และยังรองรับความสว่างเนี่ยถึง หนึ่งพันห้าร้อย nits ด้วยนะครับส่วนในตัวของตัวธรรมดาเนี่ยจะเป็น Fingerprint Scanner ใต้จอธรรมดาแต่ว่าสำหรับตัว Pro เนี่ยจะเป็น Ultrasonic ชิปเซ็ตของสองตัวนี้เนี่ยเท่ากันเลยนะครับก็คือใช้ MediaTek Dimensity เก้าพัน นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถือว่ามันขึ้นมาแรงมากๆขนาดของ ROM RAM เนี่ยครับตัว RAM เนี่ยสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สิบสอง กิกะไบต์ นะครับเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า แล้วก็ต่อมาเนี่ยความจุจะอยู่ที่สูงสุดนะ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับตัวนี้เป็น ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ซึ่งการ transfer ข้อมูลหรือว่าถ่ายโอนข้อมูลเนี่ยมันก็จะไวมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสำหรับความจุของแบตเตอรี่นิดนึงมันต่างกันนะครับก็คือเจ้าตัว X แปดสิบ ธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เอ็ม เอ เอช นะครับส่วนตัว Pro เนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย เอ็ม เอ เอช มากกว่ากันติ๊กนึงทั้งสองตัวนี้นะครับมีการ support ชาร์จไวเนี่ยถึง แปดสิบ วัตต์ fast charging นะครับซึ่งถามว่ามันก็ถือว่าเร็วอะสำหรับปีนี้ แต่ไม่ได้ตื่นเต้นมากความเหมือนของอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือกล้องหน้าของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับเป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ของ Sony หกหนึ่งหก แต่นี่ความแตกต่างเนี่ยมาอยู่ที่กล้องหลังนะครับคือเจ้าตัว X แปดสิบ เนี่ยจะได้ใช้เซ็นเซอร์หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับเป็นเซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดหกหก นะครับตัวนี้เนี่ยมีการรองรับ โอ ไอ เอส อีกด้วยอีกสองเซนเซอร์ที่เหลือนะครับสองเซนเซอร์ที่เหลือเนี่ยก็คือเจ้าตัว Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น สิบสอง ล้าน Telephoto เป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหกสาม นะแล้วก็ความการซูมของมันเนี่ยแม้ว่าจะซูมได้ไม่เยอะแต่ว่าถ่าย Portrait ออกมานี่สวยแน่นอนเพราะว่าขนาดการซูมของมันเนี่ยจะอยู่ที่ สอง เอ็กซ์ Optical Zoom มาที่เจ้าตัว Pro กันบ้างตัวนี้นะครับจะได้ใช้เซ็นเซอร์หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ของ Samsung เป็น Samsung จี เอ็น วัน เดิมนะครับรองรับการ support ของ โอ ไอ เอส ดังนั้นเนี่ยการกันส่งกันสั่นของเขาเนี่ยทำได้ดีแน่นอนนะครับส่วน Ultra Wide เนี่ยพุ่งขึ้นไปเลยสูงถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเป็นเซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าเก้าแปด ตบท้ายนะครับด้วย สอง เลนส์ telephoto นะครับ สอง เอ็กซ์ Optical Zoom ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์ ไอ เอ็ม ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหกสาม นะครับแล้วก็มีการ support โอ ไอ เอส อีกด้วยนะครับดังนั้นนี่มันนิ่งมากๆนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเลนส์ที่ผมชอบที่สุด Periscope Lens นะครับตัวนี้เนี่ย ห้า เอ็กซ์ Optical Zoom นะครับอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลสุดท้ายตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นจุดตันตัดสินใจของแต่ละคนได้เลยนะครับก็คือเจ้าตัว ไอ พี นะครับตัวนี้เนี่ยเจ้าตัว vivo เอ็กซ์ แปดสิบ เนี่ยนะครับจะได้มี ไอ พี ห้าสิบสาม นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ป้องกันฝุ่นกันฝุ่นกันน้ำละอองน้ำนิดนึงนะครับแต่ว่าเจ้าตัว vivo เอ็กซ์ แปดสิบ เนี่ยมี ไอ พี Certify มาให้ถึง ไอ พี หกสิบแปด นะครับดังนั้นเนี่ยสบายใจได้มากกว่า เอ็กซ์ แปดสิบ แน่นอน จบปิดท้ายนะครับทั้งสองตัวนี้เนี่ยจะ ship มาพร้อมกับ Android สิบสอง นะครับแล้วก็ครอบทับด้วย Origin โอ เอส Ocean นะครับทุกคนคิดว่าตัวไหนเนี่ยมันน่าสนใจกว่ากันเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้วันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดของผมถ้าเกิดว่าชอบก็ลืมเลิกแชร์ subscribe เราไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้เซอร์เซอร์นะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วย ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ อันไหนดี